วันนี้เรามาถวายบายศรีนะ เมื่อเช้านี้ก็ได้ทำพิธีการบวงสรวงเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ บวงสรวงใหญ่ ชุดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการถวายบายศรีหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ เห็นว่าจะมีนางรำมารำถวายด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราขอมาติดตามกันนะครับ เลขวันนี้นะครับ เลขที่ปู่ลิขิตวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูเลขก่อนนิดนึงนะครับทุกคน เลขบวงสรวงเมื่อเช้านี้นะครับ เลขบวงสรวงเมื่อเช้านี้นะทุกคนนะครับ อ่ะ โอ้ เลขสวยนะ 978 นะ 978 897 นะ 978 897 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็จัดผ่านไปนะครับ เลข
Ayaṃ bhadantā, ธัมมัสสวนกาโล ayaṃ bhadantā ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอินทร์พระพรหมยมกาล อีกทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ อีกทั้งเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดดอกออกผลแก่สถานที่แห่งการปฏิบัติของลูกหลาน ได้มากราบนบไหว้แก่องค์หลวงปู่สรวงเพื่อให้เกิดสิริมงคลด้วยเถิด สาธุ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. สาธุ สาธุ สาธุ
แต่รำอะไรนะ หลวงปู่สรวง
ถวายปู่เสร็จแล้ว สวดถวายเสร็จแล้ว
อ่ะ ปู่ให้เขารำเลยเลยงั้น
เออ รำเลย รำเลยจ้ะ
ปู่
ขออนุญาตปู่แล้ว ปู่ก็ดีใจนะ
รำถวาย
ที่ลูกหลานได้มารำถวายปู่วันนี้ ก็ขอให้ลูกหลานเนี่ยได้พบเจอแต่สิ่งดี มีบุญบารมีติดตัวไปในภพชาติหน้าด้วยเด้อ สาธุ
วันนี้ทำพิธีอะไรบ้างปู่วันนี้
วันนี้ก็จะมีการถวายหลายองค์เนาะ ที่ ครับ องค์ปู่องค์ย่าที่สถิตสถานอยู่ตรงนี้ ทั้งองค์ปู่พญานาค ทั้งแม่ธรณี เปิดแม่ธรณีด้วย ก็ทำให้ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร บายตึกเจีย เข้าทำนองหลวงปู่เรา สถานที่บายตึกเจีย
อ๋อ
ก็ต้องเปิดแม่ธรณี เพื่อให้อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์โภคทรัพย์ บารมีทรัพย์ ทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกก็จะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
ครับ
วันนี้ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ก็จะลูกหลานก็เต็มใจจะมารำถวายปู่ละนะ อันนี้ก็ได้ประมาณนี้วันนี้ในการทำพิธีนะ
ครับ ครับปู่ ขอบคุณปู่มากครับ จ้ะ เดี๋ยวปู่ก็นั่งดูนั่งรำตรงนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ทรายไม่ถึงปู่นี่ ถึงแค่นี้เนาะ ทรายถึงแค่นี้บ่ โอ้ ถ้าได้ยาวกว่านั้นนิดหนึ่งก็ต้องดีเลย
สายได้แค่นี้เอง
อ่ะ โอเค เปิด ไหน เขาจะรำยัง เปิด
รำแบบไหนก็รำเลยค่ะ รำให้แม่ครูรำของเขาเอง รำแบบไหนก็รำเลยค่ะ เดี๋ยวให้แม่ครูรำของเขาเอง
รำเลยนะ แม่นิด รำถวายปู่ด้วย
เดี๋ยวจะรำถวาย
รำเลยเด้อ แม่นิด รำถวายปู่ด้วย
เดี๋ยวจะรำถวาย
พระนางใบตอง บัลลังก์เจ้าบูชา บรรจงจีบปริบระยับมวลมณฑา ประดับรับดวงมาลา สู่คนธา ประทับบริบูรณ์ น้อมแห่งการอันควร บูชาแม่บายศรี
ร่วมมาจองได้พ้อง ร่วมมาจองได้ เอ้ย อ่องมองนายโจจองได้เลย เอ๋ จองรับเลย จองรับเลย ឲ្យគេមានพลังบุญ พลังบารมี
นะครับ เลขที่เราได้มานะครับทุกคน เลขธูปเสี่ยงทายบวงสรวงเมื่อเช้านี้ เลขตัวนี้นะครับ องค์ลงครับ
ปิดเครื่องครึ่งชั่วโมง มันจบพอดี
โทรศัพท์ล็อก
ร้อน
เลขบวงสรวงเมื่อเช้านี้ เน็ตยังสะดุดสะดุด เจอแดดร้อนๆ
องค์ลงยังไม่เต็ม องค์จะรำอีกไหมล่ะ ให้รำให้มันจะไม่สบาย มันเจ็บเนื้อเจ็บตัว ให้องค์ลงเต็มที่ก่อน ให้องค์ลงมาเต็มที่เข้ามาก่อน
พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อาริยะเอาสวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ สเนงเอยเตียงขยมสมรำลึกนึกដល់គ្រូបា តាំងចិត្តប្រាថ្នាអធិស្ឋាន
ไม่เป็นไร ให้เขานั่งก่อน
នេះសូមបារមីលោកអង្គសួងព្រះអរហន្ត
เชิญองค์ เชิญองค์
អញ្ជើញប្រឌិតក្នុងស្ថានត្រនីផង
มานี่ ดัง มานี่ มานี่ลูก มา
នេះ
ดัง มานี่ มานี่
អើយរមៀលទៀងមុខរហូតដល់ទៀងខ្នង ត្រួស្មាត្រួស្មងអង្គបារមី
เชิญองค์รำถวายพ่อปู่เลย เชิญ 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 เชิญทุกองค์นะ เชิญ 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 เชิญองค์ เชิญ
លើកពានស្បៃសធូបទៀនណោះត្រួយផ្កា លើកពានស្បៃសធូបទៀនត្រួយផ្កាប្រគិនលោកណោះទេវតាគ្រូបាណោះខិនខ្ញុំ ប្រគិនទេវតាគ្រូបា ខិនខ្ញុំទាំងគ្រូតូចណោះគ្រូធំ អញ្ជើញជុំក្នុងស្ថាន ក្នុងស្ថាន
หาน้ำให้หน่อย หาน้ำถวายองค์หน่อยเด้อ หาน้ำ หาน้ำถวายองค์นาคหน่อยเร็ว เนี่ยน้ำอยู่ข้างบนนะ น้ำอยู่ข้างบนเนอะ เอาไปเอา ไปเอานะ ไปบนศาลานะ ถวายองค์เร็ว
ទេវតាណោដរដី អង្គលោកឪសួងទេវតាដរដីគ្រប់ ទិសណផែនដីបូជាណសត្ថា គ្រប់ទិសណផែនដីបូជាសត្ថា តាំងចិត្តណប្រាថ្នា សុំពរលោកឪសួង លោកឪសួង
ถ่ายหน่อย แล้วส่งมา เดี๋ยวจะส่งให้ลุงหมาน แกอยากเห็น เพราะว่าโทรศัพท์นี้ถ่ายไม่ได้ มันตกน้ำ ให้ถ่ายรูปหน่อย
ឈឺខ្លួនឈឺប្រាណ
โทรศัพท์เครื่องประมาณ 3-4 วัน มันถ่ายไม่ได้เลย กล้องเสีย
ប្រាណមានគ្រោះ
ของร่อง
រោគាបារមីអង្គ
ถ่ายเลยแล้วก็ส่ง เดี๋ยวส่งไปให้แก
ណអយល្អ បារមីអង្គគ្រូនារក្សា អយល្អ អ្នកមានឬអ្នកក្រ មិនបែងជឿនវណ្ណៈ ណវណ្ណៈ អយទៀនមានបានធ្វើជាណបានជា អយទៀនមានបានធ្វើជា បានជា កូនសិស្សណគ្រប់គ្នាបប្រតិបត្តិតាមពាក្យផ្ដាំ កូនសិស្សគ្រប់គ្នាបប្រតិបត្តិតាមពាក្យផ្ដាំ អយចត់ណអយចាំ អយមានធម្មក្នុងចិត្ត ក្នុងចិត្ត ទេវតាបាទីហានបណ្ដាលសំរិទ្ធផល ទេវតាបាទីហានបណ្ដាលសំរិទ្ធផល ខ្ញុំរំលឹកនឹកដល់បូជាណបារមី រំលឹកនឹកដល់បូជាបារមី មិនថាប្រុសមិនថាស្រី សត្ថាលោកឪសួង លោកឪសួង
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม ถ่ายรูปธรรมดา
នេះឯងគេថាទេវតាដើរដី បៀតឆ្ងាយក៏ខ្វៃល្បីល្បឺលឺសាង នេះអង្គលោកឪសួងបារមីមេត្តា ខ្ញុំបូជាសត្ថាគ្រូបាខ្ញុំ
ส่งมาที่ไลน์
99% พึงพอใจ เซนโซไดน์คือแบรนด์ที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องเสียวฟัน ลองเลย
ได้มนต์นางรำ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บายศรีอยู่นะ บายศรี
จะกล่าวถึงโพธิญาณจอมบุญตนประเสริฐ พระกยูสั้นฟ้าสวรรค์